รวมทั้งการบริหารคลื่นอย่างที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีสื่อที่เป็นแบบสื่อออนไลน์อย่างเช่นแบบ radio social ต่างๆเกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายเลยมีแอปนั้นแอปนี้มีคลื่นนั้นคลื่นนี้บ้าง ในปัจจุบันนี้นะครับพี่ช้างมองภาพรวมๆของสื่อวิทยุลูกทุ่งอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วถ้าในคนที่ใกล้ชิดกับผมในทีมงานที่ช้างไทยผมเล่าให้ฟังหลายครั้งนะครับว่าตอนที่ผมเนี่ยมาบริหารวิทยุ มันมาในยุคที่วิทยุเนี่ยมันแย่ที่สุดแล้ว ถ้าใครยังจำได้ตอนที่ผมทำเวทีไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ที่เดิมเนี่ยนะฮะก็เป็นช่วงที่เขาคืนคลื่นวิทยุกันไม่มีใครทำถ้าใครยังจำมาได้เพื่อนๆผมในในแวดวงก็คงจะจำได้ผมก็เลยพูดเสมอว่าทุกสื่อแหละเวลาที่ยามเศรษฐกิจมันดีนะมันก็มีคนทำแล้วก็ปิด เวลาเศรษฐกิจแย่ๆก็มีคนทำแล้วมันสำเร็จเหมือนกัน แต่เพราะผมยังเชื่อว่าตราบใดถ้าคนไทยเนี่ย
ครับ
ยังร้องเพลงลูกทุ่งได้สักน้อยอย่างน้อยคนละเพลงเนี่ยผมเชื่อว่าลูกทุ่งมันจะอยู่กับคู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานมันไม่มีทางตาย
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวกับมันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าตอนที่รับปากเนี่ยผมมั่นใจเพราะผมเชื่อว่า คนไทยมีบทเพลงในหัวใจภาษาไทยภาษาดนตรีอยู่แล้วนะครับมันไม่หายไปไหน